กินข้าวเที่ยงครับ
เล่นแล้วก็กินตรงนี้เลยเนาะ
Chicken curry sandwich
เหรอ
แอปเปิลแล้วก็นมหนึ่งแก้ว
นมหนึ่งแก้วเหรอ
อืม โอเคชิมเลยชิมเลย
ล้างมือหรือยังเล่นเกมอะ
ล้างมือแล้วครับ
กระดาษก็ไม่เอามา น้ำลายแตก
อืม
เยอะเลย
อืม
เยอะ
อืม อืม อืม
โอ้ยจมูกนี่เนาะ บานเชีย
อืม
ไหนดูหน่อยเป็นอะไรเป็นไก่ใช่ไหม
อืม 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 อืม
มีความฟินขนาดนั้นนะเนาะ
อืม อืม
แอบถ่ายอเล็กช่วยแม่ตักผ้าเหรอ
ครับ
น่ารักมาก
อือฮึ
วันหยุด
ครับ
แม่ไม่ได้ใช้นะเนี่ยอเล็กอยากทำเอง
อือฮึ
อือหือจริงเนาะ
อือฮึ
โอ้โหน่ารักจริงๆเลย แม่ซักยังไม่หมดเลยนี่ แมทธิวฟินนะแกแย้ให้อเล็กหน่อยลูก Far ditt rum, för Alexander rum och så för mamma rum. โอ้โหน่ารักนะเนี่ย อันนี้แม่ไม่ใช้อเล็กนะ
อืม
รู้ใช่ไหม แต่อยากทำเหรอ
ครับ
ช่วยแม่เหรอโอ้น่ารักเนาะ
อือฮึ
<laughs> ดูทุกคน อันนี้ทำน้ำยำปลาร้า ราดแซลมอนนะคะทุกคน เอ๊ะดูดูดู ราดเลย
ว้าว
น่ากินบ่
อือฮึ
ไอหอมมันคือไปอยู่แต่ทั้งนั้น ต้นหอมนี่ โอ้โหทุกคน อืม โอ้ให้มันซึมเข้า พริกสามสิบเม็ดนะคะทุกคน เยอะไหม พริกสามสิบเม็ดจ้ะ <laughs> นี่ยำแซลมอนแทบจะไม่เห็นแซลมอนเลยทุกคน <laughs> หมูสามชั้นอบกรอบจ้าทุกคน หมูสามชั้นติดกระดูกอบกรอบดูสิ โหน่ากินเลยทุกคน โอ๊ย
ว้าว
อุ้ยฉ่ำมาก
สุดยอดสิ
ไม่รู้อร่อยหรือเปล่า
อะไรอยู่ตรงนี้
เล็กอยู่ตรงนี้เหรอรอกินเหรอเล็ก
อือฮึ
อันนี้ โอ๊ยไอไอไอทุกคน อืม โอ้ ฉ่ำเลยข้างใน ในฉ่ำๆเลยจ้ะ อีกหนึ่งชิ้น ชิ้นเล็กๆให้กินง่ายๆ โอ้ยติดกระดูกแบบนี้เลยนะ
อืม
ทุกคน อันนี้ไม่ได้หักไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรสิ
ใส่จานเลยทุกคน
แค่มันจะถืออันนี้ผมถือให้
ถือให้เหรอ อย่ายกสูงสิคนไม่เห็น
อือฮึ
ร้อน
ไม่ใช่
โอ้ยนี่ชิ้นใหญ่
เห็นบ่ทุกคน
เห็นบ่บ่เห็น บ่เห็นกับบ่เป็นหยังจ้าเดี๋ยวจะให้ดูนี่ทุกคนหมูสามชั้นอบกรอบนะ ยั่วๆจ้าเยิ้มๆเลย จ้าทุกคนอาหารเย็นวันนี้นะจ๊ะทุกคนเป็นหมูสามชั้นติดกระดูกอบกรอบนะจ๊ะตามเคยนะจ๊ะ แล้วก็เป็นซอสไข่เนาะทุกคน ใครที่ถามเรื่องซอสไข่มาว่าทำยังไงอีแม่ทำสำเร็จรูปบอกเป็นประจำเลยนะจ๊ะทุกคนจ๋าหาดูคลิปได้ว่าสำเร็จรูปคืออะไร เอามาปรุงแต่งเอาจ้า แล้วก็มีโอ้ยำปลาแซลมอนปลาร้านะจ๊ะทุกคนจ๋า มันบดเนาะนี่แล้วก็ผักต้มจ้ะ อาหารของวันศุกร์นะทุกคนไปกินข้าวแลงกันจ้า โอเค ทักทายกันจ้าสบายดีสวัสดีทุกคนจ้า เอา
สวัสดีทุกคนสบายไหมผมสบายดี
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
วันนี้ตามที่เห็นจ้ะวัชกุดเอาเลยลูกแม่ไม่กินครับหมูวันนี้ มีมันบดนะทุกคนมันบดหมูอบ
Okay, then I will start then.
ผักสด แล้วก็โอ้ผักต้มแล้วก็ นี่ นี่ของอีแม่นะจ๊ะโอ้ยอยากสิบอก ยกก่อนยกให้เบิ่งก่อน
Can I get the smashed potatoes?
เนี่ยมีอีแม่มีผักสดน้ำจ้ะ
Tack, pappa.
ไม่
Jag får, kan jag få potatismos?
เฮ้ยเราจะ
Ja, du sa på engelska, jag förstod inte.
Va?
กินเลยจ้าโอ้โหแซลมอนนะฮะทุกคน
Ta en, ta en bit lax också.
Då hörde du vad jag sa.
Ja, jag vet, jag skojar med dig.
ไหนผมจะเอาอันนี้บอ
เอาไหนก็เอาครับเล็ก
Lägg den då.
Kan jag lägga den?
Put it down.
อื
Thank you.
ม
Jag misstänkte att du ville ha det så därför tog jag den.
Tack så mycket. เอานุ่งก่อนสิ
แม่ทำมันบดเหมือนเออแมทธิวบอกแม่แม่แมทธิวทำแม่กินมันบดได้ไหมแม่แม่บอกทำได้ แล้วก็กินเลย I love you.
มันบด
I like that too. Can I get the salad?
Det där tillhörde min.
No, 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 no.
Nej, fan ska sitta där.
อืมแซลมอนอร่อยมากทุกคน แซลมอนแซ่บอีหลีเลยจ้าทักทายกันเด้อ สบายดีสวัสดีทักทายกันจ้า
Jaha.
พี่น้อง แซลมอน เพียนะ ชิ้นใหญ่ๆ
Mer,
เลย
mer, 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 jag vill mer. Okej, tack så mycket.
ชิ้นใหญ่ๆแต่ก็แบบแบ่งครึ่งหน่อย เดี๋ยวมันจะค้ำใหญ่ไปอีก ทุกคนยั่วๆเลย
อืม
สุดยอดมาก
โอ้ไม่มีเบนแล้ว Yes. อย่างนี้ Now we can actually start. No, no. อะไร start.
อืม
ต้องใส่เบนเนซอส First we mix. First we put it on the salad.
แซ่บดี
อืม
Mm. อร่อย
อร่อยไหม
Yeah. อร่อยมาก
อืมทุกคนยั่วๆจ้า
It's a little bit soft.
And my punch is gonna be hard.
อืม
Okay.
No.
อ๋อนอนนอนมากเลย Oh my god.
ชิมมันบด หน่อย
อือฮึ
อืม
มันบดทำไม่ได้ชิมเลย
Dun, dun, dun.
อเล็กซ์นังแครอท
กว่าจะได้กว่าจะได้ต้มแครอทแม่กินหมดเหลืออันเดียวสองหัว <laughs> อุ้ยมันบดอร่อยมาก
Men du, du smakar inte när du gör det, eller?
ไหน
You not try when you make it.
No
อืม
อืม
ผมได้รู้อร่อยแล้ว
สุดยอดเลยอ่ะ
แม่แม่ไม่ต้องชิม
วิ วิธีทำมันบดโฮมเมดก็ทำให้ทุกคนดูแล้วนะทุกคนคลิปก่อนๆนู้นเนาะ หาดูก่อนจ้าทุกคนมื้อนี้อีแม่บ่ว่างเพราะว่าเฮ็ดงานบ้านเฮ็ดหยังนำเนาะจ้ะนั่นล่ะบางเทื่อก็ได้ถ่ายบางเทื่อก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะจ้ะทุกคน
I not, I not understand. Say me that you not try when you make it.
เย้
This you try, but not potato.
แม่ไม่ต้องชิมเพราะว่าแม่แม่ already know อร่อยมาก
หมูอร่อยไหม
อืม
อืม
นุ่มมากเลย
อืม
ก็ต้องชิมกรอบๆหรือว่าไม่กรอบ
อืม
Hey, you sit with knife like this. Mama, look. You sit like this.
No.
แซ่บบ่เลย
อือฮึ
ผักต้มกินกับซอสอร่อย
โอ้แล้วก็ทุกคนเออ
อันนี้ผมอยู่อยู่ห้องครัวกับแม่
อยู่ห้องครัวกับแม่
ที่วันอาทิตย์แมทธิวมีแข่ง
อ้าวไหนว่าไม่มีแข่งอะ
Men jag blev kallad idag.
แล้วแมทธิวได้ไปหรือเปล่า
ครับ
With one year older and they're gonna meet two year older and three year older.
Vi ska möta de som är lika gamla som Alex.
อืม
And one year older, maybe.
Mm.
อืมมันบดอร่อยแต่แซลมอนของแม่ก็แซ่บแซลมอนอีแม่รสมากนะ
มา
หืม
ต้องหั่นอย่างนี้หั่นแบบไหนมันคืออะไร
กัดเลยเล็ก
มา
ข้าวโอโอบิตะกัดเลยลูก
Kanske.
อืม
Mm.
แซลมอน อร่อยมากแมทวันนี้
Och sen, det här blir som cola ibland och fastnar i tänderna.
Kolla.
แมท
Cola. Ibland så finns det cola.
วันนี้แม่ใส่พริกสามสิบ เม็ดนะแมท
Ja, men, ja, men,
แมท
อืม
วันนี้แม่ใส่พริก
godiskola.
Karamell.
สามสิบเม็ด
Karamell. Där fastnar i tänderna.
สามสิบ
ใช่พริกแห้งด้วย
Inte cola.
สามสิบ
พริกแห้งยี่สิบพริกแดงสิบ
My God.
มันไม่ค่อยเผ็ดเลย
That's why mama never sick because
Inte.
bacteria die before they come in body.
เอาแช่น้ำก่อนเอาเอาแซลมอนแช่แช่น้ำยำก่อน <laughs> ทุกคน
ไม่ชอบ หมูอร่อยมากเลย
อืม
ว้าว So very อร่อย
Mm. Good. Salad is good, yeah. You try?
Very dry.
You try salad?
Yes, I have tried.
แล้วก็หมูอีกไหมลูก
อือฮึ
อืม
โอ้ขอบคุณครับ
ฮะผมครับ
Thank you. Oj.
Nej, du kan lägga den där. Ja, jag ska där.
โอ้ยแสบพี่น้อง
Mhm.
นี่แม่พอกินข้าวจะกินแค่นี้ก็พอ
วันนี้ไม่มีโรงเรียน
วันนี้ไม่มีโรงเรียนค่ะหยุดบ้างก็ดีเหมือนกันเนาะโรงเรียนก็
ต้องซักผ้า
ต้องซักผ้าละ
อืม
ซักแค่ครั้งเดียวเองนอกนั้นแม่ทำ
แล้วก็ตักผ้า
ช่วยแม่เหรอ
อืม
น่ารักมาก
ต้องช่วยแม่
อืมมาตัวนี้เป็นอย่างนี้
มัน
เหลือแค่นี้เหรอไม่จะกระดูกอ่ะไม่งั้นแม่กินนะ
ไม่กินเยอะ
จะลองชิมดูอืมอร่อยเนาะหมูนุ่มเนาะอืมหมูนุ่มดิกินเลย แซ่บอีหลีจ้าทุกคน
แซ่บอีหลี
อืมแซ่บอีหลี <laughs> โอ้ยแม่มีอ่านขนมเส้นน้ำจ้ะแต่ก็ <laughs> ได้กินอันนี้หัน
What's wrong with you?
Nej,
ลืมเอาตะเกียบมากินกับตะเกียบมันจังสิแซ่บ
jag pratar med dig.
Finally.
Jag har alltid pratat med dig.
มันบดแซ่บดี
Yeah. Smashed potato.
Smash. Ja.
Nej, du vet inte alls.
เห็นน้ำดำๆแบบนี้อันบ่เค็มเด้อจ้ะอันนี้เป็นน้ำปลาร้า แต่ว่ากะ
It's not smashed, smashed face.
เอ่อเดี๋ยวมื้อหน้าสิบอกสูตรเด้อจ้ะ อืมเป็นตาแซ่บ
Jag tycker inte om det.
Nej, nej, nej! Don't ever do that again.
Snacka med de andra. Eller ingen snackar med dig.
Mm.
Jag håller på att tulla med.
วันนี้ทุกคนกินอะไรครับ
อือหือ
Mm-hmm. Why you make scary movie?
Wow.
People sit like this and then you come a little bit.
ตรงนี้อืม
On Monday มีสอบหนึ่งวิชา วิชาทำอาหาร
เหรอทำ
Mamma.
ทำอาหารเหรอ
อือฮึแต่ว่า
Den här år ไม่มี lagmat. Den här år ไม่มี
มหนึ่งไม่มีหลอกเกมอสเหรอ
Mm.
อืม
Det är slem.
ทำไมอ่ะ
Jag saknar lagmat. Pancake.
Mat sa jag.
อ้าวมหนึ่งไม่มีอันนี้ทำอาหารหรือเรียนทำอาหารเหรอ
ไม่มี H K K.
เอ้า
Har du då?
Vi har bara slöjd.
Ja.
เขาตัดออกเหรออเล็กมีทุกปีเนาะ Du har väl
Men har du slöjd nu? Då kanske du har H K K nästa termin.
Ja. Men ingen har H K K nu.
Ja, då var det inget.
Så trist.
ไม่รู้
อืม
อืมมันบดแซ่บดี
อืมจริงเหรออเล็กไม่ชอบเนย
อืม
Man bort.
ดูนมดิ
อร่อยมากทุก คน
Like movie stuff, you know.
ยั่วมาก
แม่จะกินอันนี้อาหารเช้าพรุ่งนี้
ไม่ อาหารเช้าไงท้อง ท้องเสียสิ อาหารเที่ยงโอเค แม่จะแช่เย็นไว้ ถ้ากินไม่หมดไม่เป็นไร
อืม ใจเปล่า
อร่อยมากทุกคน มันบดก็อร่อย
Ska ta en tjock
อืมยังไม่ได้โชคดีเลย
เหรอ
ทำไมลืม
อืม
ครับ
Lite boy, lite glass. Tjock
โชคดีเพราะว่าหมูกรอบอร่อยฉันจะเลยมาก
วันนี้หนูหมูนุ่มดีเนาะ
ๆอืมดี
มันบด มันบดก็อร่อยเนาะ
ครับ
แม่ไม่สนแม่กินแซลมอนดีกว่า อันนี้เลิศสุดแล้ว
Mm. Oh. Oh, im. That's very good food.
เอ้ย
Hej.
จ้าทุกคนแบบ เป็นอาหารเย็นวันศุกร์เนาะจ้าทุกคนจ๋ากับ ส่วนมากสิเฮ็ดหมูกรอบนี่วันศุกร์เนาะจ้าทุกคนก็คือรอรอแมทธิวมาจากฟุตบอล จังสิได้กินพร้อมกันเนาะจ้าหั่นละพอกันไหมได้จ้าสำบายดีสวัสดีจ้า
ครับบ๊ายบาย
Bye bye.
ครับบ๊ายบาย